เออเดินไปก่อนก็ได้ทั้งนั้นน่ะ มะลิรอผู้ใหญ่ด้วยนะลูก
สวัสดีจ้ามาผมมาพ่อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วจ้าวันนี้พาสาวๆมาเล่นสกีจ้ะแต่ว่าวันนี้เล่นสกีฟรีด้วยจ้ะคือลมแรงมากๆเลยก็จะมีอิเลียนาเอ็มม่าโซเฟียแล้วก็มะลิน้อยด้วยจ้าตอนนี้กำลังข้ามถนนก็กล้องก็จะส่ายหน่อยเนาะทั้งอยากข้ามถนนทั้งอยากอันถ่ายแต่พี่น้องอืมคนนั่นขับรถเขาก็สิว่าเอาดอก ลมแห้งก็เลยต้องปิดเสียงเป็นพักๆด้วยจ้ะ
มีเหรอ ห่วย
อันนี้มะลิน้อยใส่ลองใส่ใส่สกีเองจ้า เออลูกครึ่ง ลูกครึ่งครึ่งเอียงกันเหรอ เออแม่เพิ่นเป็นคนยะลาเนาะจ้ะกับสกล อ่า เอออิเลนากับเอมม่าอยู่ทางโน้น ไปแล้วใกล้จะได้เวลาไปแล้วจ้านั่นนะ จะให้ฟังเสียงลมด้วยจ้ะแรงมากแต่ว่าแม่เอมม่าก็จะลดเสียงลงนะ
กับโซเฟียนี่เหรอ ได้ไหมเย้ โอ้ยไม่ได้หรอกอันเนี้ยเอาได้เหรอ
อิเลียนากับเอมม่าไปก่อนนี่เหลือมะลิน้อยกับโซเฟียจ้า ไปตามตูดกัน พูนไปถึงแล้ว ทางข้างหน้านน อันนี้มะลิน้อยกับโซเฟีย แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นอิเลียนากับเอมม่านะ เนี่ย ก็เลยเรียกว่าให้ให้รอน้องด้วยให้ไปพร้อมกันเพิ่นก็เลยรอจ้ะรอน้องไปน้ำกันนู่นเขาก็จะเดินมาทางเลียบชายทะเลนี่แหละ แล้วก็โน่นพวกแม่เอมม่าก็สตาร์ทจากทางโน้นจ้ะ
หิมะก็เริ่มบางเลยเนาะเพราะว่าโดนทั้งฝนทั้งลมจ้ะ รีบเล่นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาไม่ได้แล้ววันจันทร์
ส่วนแม่เอมม่าก็กลัวผอมแล้วจ้ะ ไม่อยากจะเดินตามตูดลูกหลานเพราะว่าถ้าเดินนี่กับสกีจะไม่เหมือนกันนะถ้าเดินนี่เราจะเหนื่อยแล้วหิมะมันจะยุบลงนะจ๊ะแต่ว่าถ้าเป็นสกีแบบแบบเดินอย่างเงี้ยเราใส่สกีมันจะง่ายกว่าเนาะโน่นสาวๆมาถึงทางนี้แล้วจ้ะสี่คน ลมแรงมากที่แรกว่าจะเล่นตรงนี้แบบสักสี่ห้ารอบก็จะกลับบ้านแต่ทีนี้มันลมแรงเกินเด็กก็เลยเล่นแค่รอบเดียวแล้วก็จะไปต่อกันที่โรงเรียนเอมม่าจะอยู่ใกล้ๆกันติดกันนี่แหละบอกว่าให้เล่นอีกรอบนึงเป็นรอบที่สองเขาก็ไม่เอาเพราะว่าลมแรงมันทำให้หนาวแล้วก็เล่นไม่สนุกเนาะจ้ะเนาะ
แล้วค่อยเอาใหม่ลูกกินโอ้ยลมพัดเลี้ยลมพัด ป้าเข็มต้องมายืน อ่าเลี้ยงฟองเยอะเลย อย่ามาใกล้มันจะโดนกล้อง แล้วค่อยเอาอีก ไปก่อน โอ้ยมะลิตัวน้อยได้ก่อนทีหลังเขา เอาอีกไหม ไปเอาอีกบอกนะคะ
มาเล่นนี่บ่ได้เอาอย่างมากเลยได้จ้ะ เอาแต่น้ำเปล่าเอมม่ามาขวดหนึ่งแล้วก็ส่วนไอ้แคทเอาโค้กมาให้เด็กด้วยจ้ะให้มะลิน้อยมาแล้วก็วัฟเฟิล แต่ว่าวัฟเฟิลมันใส่ข้าวโพดแม่เอมม่าก็ว่าแซ่บดีแต่ว่าก็เคยใส่คือกันเนาะแต่ว่า
พอแล้วเหรอ วางลงเลยเดี๋ยวป้าเข็มเก็บเอง
เด็กน้อยบ่กินว่าซั่นอืม อันนี้กินน้ำโค้กเสร็จแล้วก็จะย้ายไปโรงเรียนอันนี้ก็จะเป็นของที่โรงเรียนเอมม่าเขามามายืมสถานที่เนาะจะพาเด็กมาเล่นเด็กที่โรงเรียนมาเล่นคุณครูมาแล้วก็เด็กมาทั้งโรงเรียนเขาก็จะมาปิ้งย่างตรงนี้จะก็ยังไม่ได้เก็บเนี่ย
ขวา อะไร
รอให้ลมพัดไปก่อน <laughs>
อะไรคะ
อืมวิวสุดยอดแต่ว่าเด็กบอกว่าหนาว
ช่วยอะไร เอาเป็นสาวแล้วยังใส่เองไม่เป็นเหรอ
หนาวแล้วก็เสียงลมมันรำคาญเนาะจ้ะอืมเด็กน้อยก็บ่อยากเล่น
โอ้ย สาวแล้วอะ
ก็เลยจะย้ายไปโรงเรียน เนี่ยข้ามฝั่งมานี่จ้ะโน่นทุกที่พวกแม่เอม่าเล่นเมื่อกี้เนี่ยก็จะข้ามข้ามฝั่งข้ามถนนมาตรงนี้อ่ะเนี่ยขวามือนี่ก็จะเป็นโรงเรียนของเอมม่าเลยจ้ะ เพราะว่าสกีนี่ตอนข้ามถนนเราต้องถอดนะเพราะว่ามันมันจะพังจะมันพังง่ายไม่ใช่พังง่ายหรอกถ้ามันโดนก้อนหินเนาะสกีมันก็แข็งเนาะ
เอามานี่ทำไมเราใส่สกีอ่ะ
อืมก็ต้องถอดก่อนแล้วก็มาเริ่มใส่ตรงนี้พูดมะลิน้อยแต่ว่ามะลิน้อยไม่ใส่ได้มะลิน้อยว่าบ่ใส่ดอกอุ้มเอามันไปก่อนเขาแล้ว <laughs> ตัวเล็กแต่ไปก่อนเพื่อนมะลิน้อยอ่ะ แม่เอม่าก็จะอ่า มามาขับรถจากขับรถไปจอดไว้ที่โรงเรียน ก็รอลูกรอหลานเหมือนเดิม
รีบกล้าลง มาถึงแล้วเนี่ยโรงเรียน โรงเรียนเอมม่าโรงเรียนทูเนสเอาเรียนทำไมไปเล่นคนเดียวเหรอเลีย โอ้ยเลียน่ะเป็นสาวแล้ว อยากให้พ่อเข็มถ่ายคลิปก็เลยไปเล่นไกลบ่นี่เนาะเอแอบนัดผู้บ่าวเปล่าโอ้ยหนาวมือ หนาวมือหนาวมือจ้า ลมแรงมากเหมือนเดิม เอาลงสิลูก โอ้ยมาซอยแล้ว
โซเฟีย โซเฟียโซเฟียบอกว่า อย่าถ่ายตอนหนูล้มหนูไม่เอาหนูอายว่าซ่าน ฮะ ถ่ายตอนหนูล้มหนูไม่เอาว่าซ่านเพิ่นว่าเพิ่นอาย <laughs> อายมาเล่นสกีล้ม เอาเอาไปเดินหน้าที่ถอยหลังไม่ยัง
Jeg har telefon. Jeg skal ta Jasmin på sengen.
<laughs> ไม่เอาโทรศัพท์ป้าเข็มมันจะตกแตก อืมเป็นน้ำเปียกเด้อโซเฟียน้องเท้าเปียกเด้อนะ สนามบอลกัน ทั้งฝนแล้วก็หิมะละลายแล้วจากกลายเป็นน้ำมันสีเปียกอ้าวลูกเอียนี่เฮ้ยมันจะไม่เห็นใส่ไปอ่ะอ่ะมามาป้าเข็มจะอาบน้ำ ป้าเข็มอยากอาบน้ำเร็วๆ <laughs> มันสีพังหันอันนั้นน่ะสกีน่ะ เรียนน่ะเป็นผู้ใหญ่เป็นน้องช่วยน้อง อืม มารีน้อยรองเท้าหลุด มันเลี้ยมตู่เป็นสาวแล้วมันซอยน้องได้อืมอืมอืมนี่ไงมาดูมาดู มารีน้อยให้ฟิล์มหมานะไม่เหมือนหนูเอา โซเฟียหมวกไปไหน ใส่หมวกไหมหมวกที่รถป้าเข็มมี อ่านว่าเอาใส่หมวก น้ำมันก็จะไหลลงมาเลย
And I don't want to. And I don't want to.
อืม เลยก็บสบาย อะไรลูก มันมีวัฟเฟิลของ ป้าแคทเอามาให้สี่อันเอาคนละอัน
หนึ่งสองสามสี่
ฮะ
Ja, vær så snill.
ต้องดูก่อน ต้องดูก่อนว่าดื้อกันไหม เพราะว่าวันนี้พ่อทำงานสิบสองชั่วโมงพ่อเหนื่อย
Og de sier สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบมาพบกับแม่แอมมาอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้โซเฟียเป็นคนถือกล้องให้แม่แอมมาเด้อจ้า มื้อนี้ก็จะพาเด็กน้อยมาเล่นสกีจ้าสกีมันก็จะมีหลายแบบมันจะมีแต่เราก็ถ้าหนูจะถ่ายเอมมาเนี่ยไม่ ถ้าหนูจะหาหนูหนูก็หาตรงนี้เนี่ย
Kan vi ta og skille
เอาบ่เอาวัฟเฟิลบ่ เอาบ่
No, no, no.
วัฟเฟิล ทีนี้จะเล่นซ่อนหากันแล้วว่าสันพี่น้อง เมื่อยเล่นสกีก็อยากเล่นซ่อนหากัน อย่ามาหาป้าเข็ม เพี้ยนหมักแกงป้าเข็มได้ไง นี่สิเล่นซ่อนหากันจ้ะพี่น้องเขาก็จะเอาเท้ามาคนละข้างอย่างนี้ก็จะมานับนับนับหนึ่งถึงยี่สิบหรือว่านับหนึ่งถึงสิบก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาใช้เท้าฝรั่งใส่เท้าเป็นเรื่องปกติได้จ้ะเด้อ อืมใครถึงที่สิบก็ จะได้เป็นหนอนจ้ะแต่แม่เอม่าถ้าให้เดาเดาตั้งแต่แรกเลยว่าต้องเป็นมะลิน้อย <laughs> เพราะว่าอายุอ่อนกว่าเขา <laughs> มะลิสรุปแล้วมะลิเป็นหนอนจริงๆนะจ้า
อ้าวท่านเขาบนนอนนี่ เอ็มม่าแม่ว่าถ้าแพทริกอยู่ก็จะเป็นแพทริกเนาะเป็นหนอน <laughs> ตอนนี้มารีน้อยเป็นหนอน นั่งจิบกาแฟก่อน เด็กน้อยเล่น ซ่อนหากันแล้ว เล่นซ่อนหาบ่เหรอ เสียงเงียบนู่นไปเล่นทางนู้นแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูตรงที่นั่งพักแล้วจ้ะ มาตกเขาก็เล่นกันเด้อฝรั่งนั่น เดี๋ยวถ้าไม่ขี้เกียจช่วงไหนที่มีหิมะแล้วเขาเล่นบอลกันจะมาถ่ายให้เบิ่งเด้อ อันนี้รถแทรกเตอร์เห็นไหมแทรกเตอร์สำหรับมากวาดหิมะตรงสนามบอลนะนู้นรถแทรกเตอร์
Stoppe på fem. Nå starter på nytt på fem. Ok. Fem gjelder fjorten, tretten, tolv, elleve, ti,
<laughs>
ni, åtte, sju,
เอา
seks,
อีแอนมาเล่นก็มูติโซเฟีย
tre, to, en, null.
อืมเจอไหมเจอไหม <laughs>
Hvorfor så du de?
อ้าวก็ เบิ่ง
Det betyr at jeg er det.
เบิ่งซื่อๆนี่แหล้ว ก็มารีน้อยได้ยินเสียงอยู่แล้ว เหรอ
Kan du bare ski, og så i bare stavene mine?
โอ้ยเป็นสาว แล้ว
Ok, hei.
โอ้ยหามันเลย ลูกหลาน
Hei, vær så god.
เบาๆเบาๆมันจะแตกเลียนาเสื้อไปไหนคะ เลียนะ
Der borte i kanten.
โอ้ยทำไมบังหน้าอย่างนั้นน่ะหน้าแต่สวัสดเอ่อสวัสดอันสิทธิ์เหรอ โอ้ยหน้ามันสวัสดอันสิทธิ์มาเด้อมาเด้อสองสาวนั่นมาเด้อ ถ้าช้าใครช้าได้เดินกลับนะมารีน้อยเนาะ ไปเราเดินก่อนไป
Mamma, kan du bare si?
เออเออเออไปอืม โอ้ยเยอะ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  พากันเล่นซ่อนหาแล้วกะ อันนี้แหละ ห้อนไรเลียหนาถอดแจ็คเก็ตออก เอากระเป๋า กระเป๋าป้าเก็บไปทางไหนมารีน้อย ทางนู้นเหรอ จะกลับบ้านกันแล้ว
ฮะ ไม่ไม่รู้เหรอ
บ่รู้หยัง
ไม่เห็นชี้อ่ะ
อ้าวก็เห็นไง
ที่เอมม่าใส่ของโซเฟียแล้วก็
เอาโอ้โหเหรอเอาก็ลืมเบิงแมนเนาะเอาจริงๆเหรอ โอ้โหเอ็มม่าร้องใส่สกีโซเฟียโซเฟียใส่สกีเอ็มม่าโอ้ยลืมไปเนาะลืมเบิง ไปไปนางไป เดินตรงหิมะโซเฟีย ตรงซีด่าข้างๆลูกไม่งั้นมันจะเออดารัก เออ มะยางเพราะว่ามะยางบนพื้นหิน พื้นดินมันจะพังง่ายจ้ะ มันจะเป็นรอยขรุขระ เลย นู่นจอดรถจอดอยู่พุ่น พูน มาถึงบ้านกันแล้วจ้าสาวๆก็อยากมาเล่นด้วยกันเนาะเด็กเวลามันมาเล่นด้วยกันมาเที่ยวด้วยกันไปไหนด้วยกันมันก็อยากมาเล่นบ้านน้ำกันนั่นแหละจ้ะเอาสกีมาวางไว้ข้างนอกเลยค่ะลูกค้า เด็กๆค่ะ ของหนูเหรอว้ายอยู่ไหนเนาะบัดนี้เนาะอยู่ข้างหน้านี่เปล่าตรงพี่โซเฟียนี่ เนี่ยถือตรงนี้ก็ได้อะของอีเลียน่ะมันยาวเออเลียน่ะของอีเลียน่ะเพราะว่าอีเลียน่ะสูงจากสกีก็เลยต้องยาวเนี่ยเอาวางไว้ข้างๆเฮ้ยดานี่ทำเบาๆ
Liksom skal skiene være like høy som personen, men disse er Karoline sine, da. Litt høyere.
ไหนดูสิ ว้าว
Litt høyere.
อย่าเอาวางตั้งไว้ต้นอะไรเผื่อแม่ตอนแม่หนูมารับจะได้ไม่ต้อง ง่าย เออไป ได้ไหมมารีน้อยได้ไหมคะ เดี๋ยวนะอย่าทำแรงจี กระซิบอะไรกันนะสองสาวอะฮะ อ่าอย่ากินเอมม่าสิอีเลียอย่ากัดแก้มเอมม่า
Or maybe, or maybe two things.
เอาเอาเอา มันจะมีเชือกผูกอยู่เด้ มันจะมีเชือกผูกอยู่เอาเอาอย่าไปฮัก
Mamma, fingrene mine!
เอียม เลียนาโอโซโซเฟียหนูต้องเอารองเท้าหนูไปเปลี่ยนในบ้านป้าเข็มด้วยค่ะรองเท้านั่น
Jeg har du?
ไป เอ็มม่าของหนูไปวางไว้หน้ารถนะ ไปลงไปไว้หน้าเอ่อลงรถแล้วก็ รองเท้าเข้าไปข้างในเดี๋ยวมันเปียก สกีเนี่ยไปไว้พุ่น เอาจ้าเอาเอาถุงเท้า เล็กน้อยถุงเท้าเปียกอย่าใส่ลงถุงเท้า ใส่ใส่ถุงเท้าหน้าร้อนนี่แหละจ้ะไม่เป็นไรมันอยู่ในบ้านลูกเอาสีอะไรเลียสีฟ้าเหรอ อันนี้ให้มะลิ เอา
Hun kjøler
เอาของป้าเข็มคู่หนึ่งอ่ะป้าเข็มก็ต้องใส่เลือกเอาที่ป้าเข็มจะใส่แล้วนะ โอ้โหมาเอ็ม
เอาkanin.
เอ็มม่าก็ต้องเอาสีฟ้าอยู่แล้ว
Hvor er
ไม่ชอบเหรอได้ไงได้ไงใช่ไหม
Den?
อันนี้ป้าเข็มสีเขียวนะ
Jeg tror det finnes en kanin i hvert fall.
ลองทาตรงหลังนะในเก๊ะนะ ของพี่เอสนะเอสเอ่อไอ เอ็มม่าเอามาให้โซเฟียเนี่ยลูก
มาเรียกเอาใจ
อืม
มาเรียกเอาตัว
ข้างล่างค่ะซ้ายมือค่ะ
ใส่มือคือว่าอะไร
ซ้ายมือทางนี้ ใส่ข้าวกินให้หมดนะมารีน้อยนะ
Ja, man.
อืมโซเฟียก็กินให้หมดโซเฟียไม่ชอบกินข้าว
มาลีหน่อยเด้อเพิ่นว่าเอาอีกเอาอีกนะ
เออ มันหลายอยู่ดอกข้าวเหนียวนั่น
กินข้าวตัวมัน
พอดีแหละป้าน้อยป้าน้อยสูทอดหมูมาพอดีเลย เรียกว่าต้มฮอทดอกให้เด็กน้อย กับขนมปังพอดีป้าน้อยเอาทอดหมูมาได้กับข้าวเหนียวพอดีเลย
Nei! Sofie!
เด็กน้อยกินไปแล้วผู้ใหญ่ก็กินก้อยหอยเชอรี่จ้ะโอ้ย แต่นายเด็กน้อยบอกลูกหลานด้วยนั่น
ดีเนาะแต่แม่โอ้ย บ่อยู่
อืม
Jeg fant Jasmin!
ไม่ผัวอยู่ก็ไปให้ลูกหลานมาเลยเนาะ จะกวมยันผัวดา ใครมาซ่อนตรงนี้เนี่ย ของขวัญคริสต์มาสเอลินานี่ยังไม่ได้ไปให้เลยจ้ะเมืองขวัญเอลินา เอาคนเออ
ได้แล้วแหละ
กินข้าวแล้วแล้ว ก็มากินของหวานจะบอกอึมะอึใช่ไหมเธอ
มะอึมะอึใส่อะไร
สาวมุกดาหารทำมะอึมาจ้ะ น้อยเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่อร่อยเพราะไม่ใส่ชูรสแต่ว่าของหวานนี่ยกต้องยกให้เขา
ชิมก่อนค่ะต้องชิมก่อนนะคะอ่ะ
อืมอุ้ยล้นเลยเนาะไปเอาถ้วยใหม่มาให้หน่อยเธอถ้วยมันเล็กเกิน
Å, å, døra, døra, døra!
เดี๋ยว ทำไมเสียงดังแท้คะ
แก้มอี
Det ser ut som at han er, han er
น้อยแก้มอีเลียแหมมึงเบิ่งแหม
Charles B R.
ใหญ่กว่าหมู่แก้ม
ชิมดูสิอ๋อย
Kan vi bare følge etter han? Hva skal vi gjøre? Kom an! Dere
เอ้า มารีน้อยไม่มีโทรศัพท์เหรอ
ชิมก่อน
โอ้ยน้อยๆบ่มีโทรศัพท์นะหมู่มารีน้อย
เฮ็ดบาปลูกเนาะ
เออ เพราะว่าก็คิดว่ามาเล่นแล้วก็สิเมื่อเลยน่ะแหมแต่ว่าโซเฟียน่ะมี ของหวานอร่อยมากพี่น้องแม่แอมมาซดไปสองถ้วยจ้ะเข้ากันมากๆกับกาแฟดำของเรา เอากล้องก็เป็นอย่างสีน้อยมันสวย
นานค่ะ
เฮ้ยอ่อยไทยอ่อยแล้ว
Ja, jeg starter nå.
เอาไว้จังสิ
Ja. Jeg kan bare si i gang.
อันไอ้น้อยกับเลียกับมารีน้อยกับกับและโซเฟียที่นี่กา จะเฮ็ด อันนี้ให้คุณสากินจ้ะสตรอเบอรี่ วานิลาซอสเอามาให้แม่นะลูกเอามาให้เพิ่นเบิ่งไง แม่สิเฮ็ดซูชิแบบข้าวซูชิซื่อๆเอา อืมแซ่บๆได้ไอ้สตรอเบอรี่มาถูกจ้ะ ราคายี่สิบโคน กินกับไอ้นี่เนาะจ้ะเนี่ย เดี๋ยวไปหั่นสตรอเบอรี่ให้คุณสาต่อด้วยจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้าทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่มาชมคลิปแม่เอมม่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย